สวัสดีจ้าแม่น้องหัวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องหัวหอมได้ฮวกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะฮวกน้อยของเฮา อัน ได้มาแล้วอันเพราะกะฮวกกะตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องแข็งแรงกำลังมีขา ได้ฮวกมาแล้ว ได้มาทั้งเบิดแปดกิโลล็อกละสี่กิโลสิเอาไว้ในนี่ บ่เอาไว้นำกันเพราะว่าถ้าไว้นำกันน่ะได้อยู่มันแต่ว่ามันสิแออัดเกินไปหั้นนะเพราะว่ามันสิได้ใหญ่ขึ้นมาซ้ำหนึ่งมันสิได้แข็งแรงมีหม้องแล่น <laughs> มันจั่งบ่แออัดก็เลยว่า เอาไว้ฝั่งละสี่โลละกันคันไว้นำกันเบิดมันสิ แน่นโพดเนาะพี่น้องเนาะกะ การเตรียมบ่อของเราก็เตรียมไว้ตั้งแต่ คลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาผักตบ ผักตบเอาไว้ให้มันงอย ผักตบอยู่หนองสาเฮานั่นล่ะอยู่หนองสาแม่น้องหอมนี่ผักตบน้อยนะไว้ให้เพิ่นงอยยามนั้นเพิ่นจับเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้อง กะ ก็สิเอาอันเทลงเลยได้บาดนี้พี่น้องบ่ยากกะละมังเฮานี่อึบ เติบเลยพี่น้องจ้ะ อ่ะเอามาใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องหอมสิเทแล้วได้บาดนี้ อ่ะเทปล่อยเพิ่นพี่น้อง จ้าให้เพิ่นเจริญเติบโต อึบแข็งแรงแข็งแรงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย อึบ
สวัสดีจ้า โอ้ ตาสะออนขนาด <laughs> ตาสะออนขนาดพี่น้อง สมมุติว่าแม่นถ้าเราไปสอนเนาะ
อืม
สอนฮวกอะนะจ้ะ แต่ว่าอันนี้เราเอามาอนุบาล
แล้วก็หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หัวอาหาร หัวอาหารกะ ประมาณถ้วยกาไก่หนึ่งถ้วยกาไก่หนึ่งนี่ก็สิได้สองโลก หัวอาหารนี่ให้ดูบ่ เพิ่นเป็นฮวกน้อยก็สิให้เช้าแลงลางหม้องเพิ่นสิให้เช้าเที่ยงแลงอยู่นี่ให้เช้าแลงก็พอ อัน ถ้ามันตัวใหญ่แล้วเราจั่งให้มื้อละเทื่ออันนี้เพิ่นตัวน้อยๆอยู่คือกันกับเด็กน้อยแหละพี่น้อง ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิหิวเนาะมักอันหิวดูน่ะนะก็เลยให้เช้าแลงเช้าแลง ถ้วยกาไก่หนึ่งนี่ก็สิแบ่งครึ่งครึ่งถ้วยกาไก่หั่นล่ะคนละลอก อ่ะหัวอาหารนี่เพิ่น ก็โยนไปเลยจ้ะพี่น้องนี่ โยนไปเลยให้เพิ่นกินเด็กกินอาหารถามว่าน้ำเสียบ่น้ำสิเน่าบ่บ่เด้อจ้าเพราะว่าระบบน้ำนี่เพิ่นสิไหลเวียน จักหน่อยสวยมานี่ก็สิเปิดน้ำเปิดน้ำให้ มันไหลเวียนรอบคลองเลยจ้ะพี่น้องน้ำเป็นน้ำวนน่ะนะน้ำบ่เป็นน้ำนิ่ง จ้ะเพิ่นกำลังกินอาหาร จะมาลอกต่อลอกที่สองกันเลยนะพี่น้องเด้อ
ลูกอ๊อดกำลังกินอาหารจ้า พากันเต้นกระโดดว่าซั้นนี่
จ้าดอกที่สองคือกันพี่น้อง ดอกที่สองเฮานี่กะผักตบเฮาก็เดี๋ยวเอาลงไว้แล้วเนาะเฮาก็เทได้เลยคือกันจ้ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้าอึบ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 เทลงไปเลยบาดนี้คุณแน่เนาะรู้สึกว่าล็อกนี่สิหลายกว่าทั้งนั้นเลยนี่
อื้อหือเป็นตาเอาอั่นเอาสวิงมาสอนขนาดจ้ะพี่น้องนี่จ้าลูกอ๊อดกำลังพอสอนเนาะกำลังพออั่นอู
<laughs> จ้ะให้เพิ่นเจริญเติบโตเป็นกบให้เฮาพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นได้ง้อยได้หยังจักหน่อยน้ำก็มาแล้วก็หัวอาหารโอ้ยไปจ้ะพี่น้องอาหารโอ้ยอันนี้เอาไว้ทำมื้อแลงตัวนี้ก็ได้
เฮาอนุบาลไว้ประมาณจักอั่นจักมื้อจักอาทิตย์แม่น้องข้าวหอมนี่
ก็จนกว่าเพิ่นสิใหญ่ใหญ่เป็นขาเป็นโตพอดีเป็นโตส่ำประมาณโปมือเนาะใหญ่ปโปมือนี่มันก็สิเป็นโตถ้าใหญ่กว่าหมู่แล้วแล้วบาดนี้เฮาก็สิมาเอามาไว้ตัวนี้ล็อกนี้เพราะว่าแยกล็อกไว้แม่น้องข้าวหอมก็เตรียมแยงไว้แล้วล่ะบ่นี่นี่ล็อกนี้เฮาสิอ้อมไว้ซื่อๆเพราะว่าให้เพิ่นแล่นเล่นอยู่ในนี่บาดนี้จ้ะเดี๋ยวอั่นถ้าเฮ็ดอันนี้แล้วจั่งสิได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนตอนที่เฮาแยกหั้นนะจั่งสิมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนี่จ้ะแล้วบาดนี้เดี๋ยวแม่น้องหอมสิเอาผ้าผ้ามาปิดข้างบนนี่ไว้ผ้านี่ปิดข้างบนไว้เฮ็ดหยังก็เพราะว่านกเฮากันนกนกกระจิบกระจอกอ่าศัตรูของมันนี่หลายอยู่มีทั้งงูมีทั้งนกแต่งูนี่เฮาสามารถก็เบิ่งได้อยู่ดอกมันมันบ่นี่ปานใดแต่อันตรายน่ะคือนกตอนนี้นกย้านมันมาจิบมาหยังจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิไปเอาผ้ามาปิดอีกเทื่อนึงให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อเพราะว่าปิดข้างหน้ามันไว้จั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง
จ้าแม่น้องข้าวหอมก็ได้เอาผ้าผ้าสแลนเนาะมาปิดไว้เพื่อบ่ให้นกอั่น พวกนกพวกกามากินเนาะเพราะว่าส่ำกันกับปลาขอนเลยจ้ะพี่น้องเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละก็คือวิธีป้องกันเนาะ ป้องกันพวกนก ต้องปิดไว้ตลอดจ้ะ ก็มัดไว้มัดกับตอกเฮานี่ล่ะจ้ะ ก็บาเทื่อมัดแล้วก็เป็นการเสร็จสรรพแม่นบ่จ้าแม่น้องข้าวหอมสำหรับการนั่น
อนุบาล
อนุบาลเริ่มต้นน่ะนะของอั่นลูกอ๊อดของอั่นฮวก
แม่น บ่รู้ว่าทางอื่นมันสิเฮ็ดจั่งซี้บ่น้อ มันสูตรไผสูตรมันพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องหอมคิดได้แบบนี้น่ะนะ คิดได้แบบนี้ก็ลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่ง ก็แล้วแต่ไผสิเอาไปใช้ก็บ่ว่ากัน แล้วแต่ไผถนัดหม้องไผหม้องมัน ตอกข้อยหลุดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข้อยเฮ็ด ข้อยดึงอันนั้นว่าหั้นตอกข้อยหลุดข้อยเลยสิมาเฮ็ดใหม่
ก็ต้องมิดชิดแหน่เนาะเพื่อว่าบ่ให้นกอั่นแบบว่า
แม่น มันมากวน
เล็ดลอดเข้าไปได้อะนะจ้ะ
ให้หัวอาหารก็บ่ยากดอกก็เปิดอันนี้ออกซื่อซื่อ
นะจ้ะบักหลายหนึ่ง เพิ่นได้กินข้าวได้กินหัวอาหาร เราก็ปิดไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพื่อป้องกันนกเนาะ รอบนี้ก็สิแล้วล่ะ แม่น้องหอมกำลังมัดตอกอยู่ ก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะ ก็วิธีง่ายง่ายจ้ะ สูตรง่ายง่ายของแม่น้องข้าวหอม สูตรอนุบาลกบน้อยลูกอ๊อด
ฮวก
นี่ก็บรรยากาศโรงกบของเราจ้ะ สิแล้วแล้วจ้ะแม่น้องข้าวหอม
แล้วเด้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วบ่
กะ สำหรับฮวกชุดแรกเนาะจ้ะพี่น้องฮวกชุดแรกแล้วแล้ว แล้วชุดต่อไปนี่ ชุดต่อไปนี่ ถ้าสมมุติว่าหมู่นี้ใหญ่แล้วเนาะ หมู่นี้ใหญ่เป็นขาเป็นหยังแล้วเราก็ไปไว้ฝั่งนั้นก็เอาชุดที่สองลงมาไว้นี่คือเก่า หลังจากเราคิดว่าบ่อนี้เนี่ยมันหลายพอแล้ว อ่า สิบ่ให้มันแออัดเกินไปน่ะนะเราก็ย้ายไปล็อกพู้นล่ะพี่น้องที่ที่แม่น้องหอมได้เตรียมไว้ล็อกต่อไปเนาะ ก็ไปเฮ็ดสูตรเก่านี่แหละจ้า ก็ไปอ้อมไว้คือเก่าก็ยกยกซุ้มนี่ไปนี่ ยกผาแยงที่เราเตรียมไว้นี่ไป อันนี้คือล็อกที่สองนี่ล็อกแรกเป็นแบบนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง กะคลิปสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อฝากไว้ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่น้องข้าวหอมลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันคลิปใหม่เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพี่น้องเจอกัน
สวัสดีจ้า